ตกลงร้อยร้อยยี่สิบห้าที่พวกเองมาทำให้สับสนเนี่ยดีใจนะเนี่ย ร้อยบางคนก็บอกร้อยหนึ่งบางคนก็บอกร้อยยี่สิบห้า ร้อยร้อยยี่สิบห้าเอาตกลงเท่าไหร่กันแน่ ร้อยร้อยยี่สิบห้า ร้อย เดี๋ยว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 พี่ถามเองดีกว่า เดี๋ยวถามพี่ต้นข้าวเองดีกว่า หัวใจดวงนี้ไม่อยากทำให้พี่ต้นข้าวขึ้นคิวถามเขาสักคำไหมว่าพี่เขาจะว่างขึ้นไหม ทำไมพี่ก๊อฟไม่ดูสติ อ๋อดูแล้วครับโอเคโง่ต้องนาน หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยอันนี่ครับยี่สิบห้าสี่รอบนะครับได้หนึ่งร้อยอันนะขอบคุณนะครับ
ใครให้อะไรวะ
ฮัลโหลครับพี่พี่ต้นพี่ต้น ใครดึงพี่ต้นข้าว
อ่ะว่าไงครับ